สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้พวกเราจะมาทำไก่อบฟาง ส่วนผสม กระเทียม พริกไทย รากผักชีมะแขวน ใบมะกรูด และตะไคร้ กระเทียมใส่เลย พริกไทยใส่ลงไป มะแขวนเด็ดเป็นดอกๆใส่หมดเลยจะได้หอม ใบมะกรูด ใส่เลย สุดท้าย ตะไคร้ ใส่ลงไป โขก ขั้นตอนต่อไป หมักไก่ เครื่องที่โขกไว้ทาเลย ส่วนผสมของเราเครื่องปรุงคือ 1. ซีอิ๊วขาว 2. ซอสหอยนางรม ใส่น้ำมันเพื่อให้ไก่ของเราเงางาม ขยำ มันก็สวย ซอสสวย
ยังเป็นสีผม
หมักไก่ทิ้งไว้2 ชั่วโมง หมักไก่เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปนำไปอบอุปกรณ์ในการอบไก่ 1. ฟาง 2. ทราย 3. ปิ๊บ ที่ขาดไม่ได้นะครับคือขวดเบียร์กับชามใส่น้ำไม่งั้นไก่ของเราจะไม่สุกนะครับ
ขโมยเขาได้
ขั้นตอนต่อไปนะครับเอาปิ๊บควบที่ไก่
บ้านลุงคิดบัตรได้ทานครับไม่ร้อนเสียกิมจดเนี่ยบัตรมวยได้ไหม ร้อนเสียกิมตะกัดช้าง
เอาทรายใส่บนปิ๊บและรอบๆปิ๊บเพื่อไม่ให้ควันเข้าไปในไก่
ละนักเลงซอยตันมาละไอ้มูนี่ไล่ตีพอกันนะ
ขั้นตอนต่อไป เอาฟางไว้รอบๆปิ๊บ
พอแล้ว
ลำดับต่อมา ประชุมเพลิง
ก็มันมา เอาละขึ้นละ
อบไว้ประมาณ30 นาที แล้วเราก็ใส่ฟางไปเรื่อยๆใส่ทีละน้อยถ้าใส่เยอะไก่เราจะไหม้ ครบเวลาที่กำหนดแล้วเรามาเปิดปิ๊บกันเลย
อุ้ย
ว้าอย่างโม่ครับ
แม่ไม่
มาแก้วนะ
โอ้โหดูความสวยงามของมันนะครับ ไม่มีใครเทียบเลยครับ ไก่ย่าง5ดาวก็ ที่ซ้ายไปเลยครับ ไก่อบฟางพร้อมเสิร์ฟ เป้จะแบ่งเขาวะ
ไม่ไง
เรื่องเนาะ